ต่อไปถึงนครสวรรค์ดูค่ายเรียนรู้กายใจที่จังหวัดนครสวรรค์ที่ เป็นเหมือนค่ายเยาวชนที่นำเด็กมาฝึกธรรมะในเชิงปฏิบัติตั้งแต่อายุยังน้อยสอนให้เขารู้ว่า แก่นของธรรมะคืออะไรและการเจริญสติการทำสมาธินั้นมีวิธียังไงบ้างที่ทำได้ในแบบเด็กๆนะครับ ที่ไม่ใช่ในแนวว่า เข้าวัดเข้าวา แบบที่ตามประเพณีเขาทำกันหรือว่าแนวสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมที่ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ได้ผลและถูกต้องตามหลักแต่ว่าสำหรับเด็กแล้วมันอาจจะไม่เหมาะกับเด็กขนาดนั้น ค่ายเรียนรู้กายใจนะครับก็เริ่มจากป้าพจน์ ซึ่งตอนนี้เป็นศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาหรือว่าสพปนะครับจังหวัดนครสวรรค์เขต1ซึ่งใครๆก็เรียกป้าพจน์ครับผมก็เลยเรียกป้าพจน์ไปด้วย ป้าพจน์แกรับผิดชอบโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ อยากเปลี่ยนแปลงแนวทางการสอนพุทธศาสนาแบบเดิมๆในโรงเรียน
โรงเรียนเนี่ย นำ กิจกรรมทางพระพุทธศาสนา มาใช้ที่โรงเรียนอย่างต่อเนื่องทุกโรงเรียนทำหมดค่ะ แต่เท่าที่เราเห็นจะพบว่าได้ผลน้อยมาก เพราะว่าเด็กๆไม่เข้าใจคำสอน ไม่เข้าใจแก่นแท้คิดว่าทำอย่างไรพระพุทธศาสนาเนี่ย จึงจะโดนใจเด็กเด็กๆถึงจะเปิดใจเรียนรู้
ก่อนหน้าที่ค่ายจะลงตัวแบบนี้นะครับ ป้าพจน์ก็ได้ทดลองมาหลายวิธีแล้วฮะ
เดิมเหมือนอยู่บ้านเหมือนอยู่โรงเรียน
ใช้กิจกรรมในเชิงจิตวิทยา เช่นมองในมุมบวก
ก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร
พบว่าได้ผลดีแต่ว่าไม่ยั่งยืนครับ
นี่ท่านที่จะมาพูดคุยแนะนำ
ต่อมาตัวเองมีโอกาสได้เรียนรู้แนวทางคำสอนของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโชสวนสันติธรรมจังหวัดชลบุรีนะคะ หลวงพ่อสอนว่า แค่รู้แค่ดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นในกายในใจใช้เวลาเตรียมทีมวิทยากรประมาณปีหนึ่ง
ป้าพจน์นะครับเลยได้คิดต่อว่า เด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยมีธรรมชาติไม่เหมือนกัน จะให้เด็กมาทำเหมือนผู้ใหญ่ก็คงจะไม่ได้
ครั้งหนึ่งพ่อสอนเด็กเจริญสติไม่ยากหรอกเอาสื่อให้เด็กดูเช่นเอาอาหาร เอาอะไรที่เด็กชอบให้เด็กดูแล้วถามเด็กว่ารู้สึกอย่างไร แค่นี้เองคำพูดของหลวงพ่อประมาณ 2-3 ประโยคเนี่ยเราไปจุดประกายให้เราคิดได้ว่าโอ้เราคิดได้แล้ว เราก็ใช้วิธีคือใช้วิธีการหลากหลายเพื่อกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกหลัก ธรรมคำสอนที่เป็นแก่นแท้ ไตรลักษณ์นะคะ อธิบายกับเด็กไม่ยากเลย โดยใช้กิจกรรมลักษณะนี้
ที่นี่ก็เป็นการประยุกต์นำการเรื่องการเจริญสติมาทำในรูปแบบต่างๆ ที่เหมาะสมกับเยาวชนมากขึ้นนะครับ ก็เลยมาเพื่อดูให้รู้ว่าเด็กๆเขาทำอะไรกันที่นี่ บรรยากาศดีมากครับแถวนี้เป็น ที่ดินอยู่ริมแม่น้ำนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ร่มรื่น มาถึงตอนแรกก่อนเลยฮะวรรณสิงห์ถอดเสื้ออาบน้ำก่อนนะฮะมาถึงสักพักนะฮะพักแป๊บหนึ่งแล้วก็เริ่มคุยกับน้องๆน้องๆอายุน้อยๆนะฮะ 13ถึง 16 กัน
เห็นศาสนาคือเป็นเรื่อง
ที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็หลายรอบแล้วนะครับ
นอกละ เราไม่ใช่เราไม่
ก็ถามเขาว่าทำไมถึงมา
เดี๋ยวมันก็จะ
ที่นี่มีคุณค่ายังไง มีผลต่อชีวิตยังไง มาทำอะไรกันที่นี่เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยที่นี่เขาทำอะไรกันบ้างครับ
ครับที่นี่ก็มีการจัดกิจกรรมในรูปแบบของค่ายครับผมเป็นค่ายที่ ค่ายธรรมะครับค่ายที่จะนำนักเรียนนะครับผมซึ่งอยู่ในเขตนครสวรรค์นะครับนำมาเข้าค่ายกันก็เป็นการนำคำสอนพุทธเจ้าครับผมคำสอนธรรมะที่เรียบง่ายมาแปลกิจกรรมให้มันเรียบง่ายครับผมแล้วก็มาถ่ายทอดลงสู่เด็กค่ายนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะเด็กครับมีทั้งผู้บริหารก็มีครูผู้ปกครองแล้วก็พระ ที่ว่ามีทั้งผู้บริหารมีทั้งครูครับเพราะว่าการที่จัดค่ายกับผู้บริหารและครูเนี่ยเขาสามารถนำไปขยายผลต่อได้ ครับผม
แล้วกิจกรรมที่ว่าเรียบง่ายนี่คืออะไรบ้างฮะหมาย
ก็จะมีเกมค่ะ
เกม ทำอะไรกันเกม
เกม ก็จะ มีเกมที่สนุกสนุกค่ะที่เด็กสามารถที่จะปฏิบัติได้แล้วก็ไม่เบื่อค่ะเพราะว่าเกมนี้คู่กับเด็กอยู่แล้วค่ะและยิ่งเอาธรรมะมาคู่กับเกมเนี่ยค่ะทำให้เด็กเนี่ยสามารถฝึกได้ดีกว่าการที่เราจะต้องมานั่งสมาธิค่ะเพราะว่าเด็กเขามักจะเบื่อ
แล้วหลังจากคุยกับน้องๆเสร็จเราก็อยากรู้ว่าการปฏิบัติที่นี่เป็นยังไงนะฮะ
เห็นเอ็มพาไปท่าที่แบบ คลานบ้างอะไรบ้างไงครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ตอนแรกก็ งงๆนิดนึงว่าทำอะไรกันนะฮะแต่ว่า
ครับ
สักพักก็เริ่มรู้สึก ลงไปเลอะแล้วก็กังวลเรื่องเลอะว่ามันจะเลอะหรือเปล่า
ครับ
สักพักพอพาท่ายากเริ่ม <laughs> เมื่อย
เห็นไหมครับ แค่ผมบอกว่าให้มองนิ้วของน้องเอ็มตลอดนะฮะแล้วก็บังคับใจให้อยู่ที่ปลายนิ้วไม่ตลอดนะ
ครับ
ก็พี่ก็พิสูจน์ตัวเองเลยว่าเห็นใจมันคิดแต่ก็เผลอไปคิดเผลออะไรตลอดเลย แบบนี้ครับก็คือเป็นเวลาเราทำกับเด็กก็ให้เด็กสังเกตง่ายๆก็คือให้กลับมาดูตัวเองดูที่ใจของเราแบบนี้ครับสิ่งที่สำคัญคือให้ดู สภาวะเป็นให้ดูใจของเราเป็นว่าวิธีการที่เราจะดูใจของเรา
ครับ
ดูความรู้สึกที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรแล้วเราก็สอดแทรกในเรื่องของความเป็นไตรลักษณ์ของใจเห็นไหมว่าตอนแรกก่อนเล่นนะครับใจก็เฉยๆแต่พอเราเริ่มเล่นบางคนก็สนุกบางคนก็เผลอไปคิดบางคนก็กลัวบางคนก็อาย
ครับ ครับ
แต่พอเลิกเล่นปุ๊บหมดเหตุปุ๊บ ความรู้สึกนั้นก็หายไปก็เป็นความรู้สึกเฉยๆบางคนก็เบื่อบางคนก็ไม่รู้สึกอะไรเลยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของใจไปเรื่อยๆ
ถามว่าผมคิดอะไรอยู่ เริ่มจากความสงสัยกลายเป็นความอายกลายเป็นความจดจ่อกลายเป็นความขำอะไรก็ว่าไปนะฮะแต่ว่าหลักๆคือให้รู้ว่า ใจไม่ใช่ของเรา เราควบคุมมันไม่ได้มันรู้สึกมันคิดของมันเอง แล้วน้องๆนะครับก็บอกว่าการมาที่ค่ายนี้เนี่ยได้เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปยังไงบ้าง
เปลี่ยนเยอะเลยค่ะทั้งการเรียนการทำงานแล้วก็การ
ทำงานด้วยเหรอเรา <laughs> ทำอะไร
ก็ ทำการบ้าน
อ๋อโอเคนึกว่าเราทำงานกันแล้ว
ค่ะก็ เวลาแล้วก็เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกับคนอื่นกับเพื่อนกับพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ส่วนการเรียนก็ดีขึ้นค่ะ
ฮะ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ใช่ว่าเรียนแย่อะไรมากค่ะแต่แบบงานยังไม่ค่อยส่งอะไรอย่างนี้เวลาฟังครูก็ไม่ค่อยฟังอย่างเงี้ยค่ะแต่พอได้มาเรียนแล้วเราก็ได้รู้ว่าเราไม่อยากจะฟังครูเงี้ยเราก็รู้ความอยากว่าเออตอนนี้เราไม่อยากเลยนะให้เรารู้ทันความอยากค่ะ
ครับ อืม
แล้วความอยากเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆหายไปเอง
อ๋องี้ก็ทะเลาะกับพ่อกับแม่น้อยลง
ค่ะ
เยอะยังทะเลาะอยู่บ้างไหม
อยู่บ้างแต่ว่า
อันนี้ธรรมดาเนาะเออ
รู้ทันค่ะรู้ทันความอยากว่าอยากพูดออกไปเงี้ยค่ะ
แล้วตัวโต้งเองล่ะฮะ
ด้วยความเป็นเด็กและความเป็นวัยรุ่นของผมนะครับคือเห็นศาสนาคือเป็นเรื่อง นอกๆละเป็นเรื่องที่เราไม่ใช่เราไม่เกี่ยวกับเราแล้ว
ไม่เกี่ยวกับเรา
เพราะว่าด้วยในการที่เราครับเห็นสภาพแวดล้อมเห็นทั้งวัดเห็นทั้งอะไรเนี่ยแล้วบางที่เนี่ยมันทำให้เราสงสัยว่าทำไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยทำวัดสร้างวัดสร้างอะไรสร้างโบสถ์สร้างวิหารเราเกิดคำถามว่าทำไปเพื่ออะไร บางคนบอกว่าทำแล้วได้บุญเราก็คือด้วยความเป็นเด็กและความเป็นวัยรุ่นเนาะ มันบุญคืออะไรทำแล้วมันได้ยังไง
ไม่ต้องเป็นเด็กกับพี่ยังไม่รู้เลยตอนนี้
ไม่ใช่แค่เรื่องบุญทั้งเรื่องกฎแห่งกรรมก็เหมือนกันที่ผู้ใหญ่พยายามบอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหรือกฎแห่งกรรมหลายอย่างคือผมก็เกิดคำถามว่ามันมีจริงหรือเปล่าพอเราได้มาสัมผัสเราได้มาเรียนรู้สิ่งที่เป็นแก่นแท้ของศาสนาจริงๆเมื่อเราได้สัมผัสตรงนี้เราได้ค้นพบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง
ครับ
เมื่อเราได้ไปเรียนรู้เราได้ลองภาวนาแล้วค้นพบว่าวิธีนี้คือใช่ละ
อืม
เพราะว่าเราภาวนาไปแล้วเรารู้
ครับ
ว่า มันจริงเว้ยจริงอย่างที่พระเจ้าท่านสอนไว้ มันเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันจึงทำให้เราเชื่อแล้วเราก็ศรัทธาในศาสนาพุทธมากขึ้นนะครับ
น้องเขาเริ่มสำรวจชีวิตเริ่มสำรวจความเป็นมนุษย์ของเขาสำรวจความคิดของเขาตั้งแต่อายุเท่านี้ คิดว่าคงไปได้ไกลอีกเยอะนะครับ
ทั้งกระแสเรื่องของอะไรภัยธรรมชาติ
ผมก็เลยอยากรู้ครับว่า น้องๆเขาเนี่ยปฏิบัติในชีวิตประจำวันในแนวอื่นยังไงกันบ้าง
แล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ
คนนี้ก่อนบ้างโยนให้คนอื่นก่อนหลายครั้งละ
ก็ในรูปแบบชอบเดินมากกว่าเดินจงกรมอะค่ะ
ครับ
ก็ชอบถอดรองเท้าด้วยเวลาเดินก็จะได้รู้สึกว่าเท้าเราสัมผัสที่พื้นอะไรอย่างเช่นพื้นหญ้านุ่ม
อืม
ก็รู้ว่านุ่มเท้าสัมผัสอยู่
ครับ
แล้วก็ ในชีวิตประจำวันก็ เราทำอะไรอยู่เราก็รู้อะค่ะ
ครับ
เวลาดูใจง่ายๆเลยค่ะแบบเราสวดมนต์ดูใจง่ายๆเลยค่ะเวลาเราสวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะเวลาใจเราเผลอไปคิดอย่างเงี้ยเราก็จะหยุดท่องเวลานะโมตัสสะภะคะวะโตอย่างเงี้ยใจเราเผลอไปคิดแล้วอ้าวเราหยุดท่องพอกลับมาอ้าวเราเผลอไปแล้วนี่เมื่อกี้อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราอาจจะใช้ คำสวดมนต์ที่ยากๆก็ได้ค่ะ เพราะว่านะโมตัสสะอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราชินปากแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราอาจจะท่องไปเลยนะโมตัสสะแล้วใจก็เผลอไปคิดเรื่อย ไปไม่กลับเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้วิธีสวดมนต์ค่ะ
ยากๆหน่อยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่
หลักของพระเจ้าท่านสอนง่ายๆอยู่แล้ว ก็คือเพียงแค่รู้สึกตัวครับในชีวิตประจำวัน คือรู้ที่ใจของเราแล้วรู้ที่กายของเราฮะ
ครับ
รู้ว่าขณะนี้เนี่ยอย่างเวลานั่งคุยกับพี่อยู่เนี่ยครับ
ครับ
ก็รู้ว่าใจเราเนี่ยรู้สึกอย่างไร เห็นใจที่เผลอไปคิด
ครับ
เห็นใจที่มันบังคับไม่ได้ฮะอย่างนั่งคุยกับพี่อยู่ใจก็วิ่งไปทั่ว
อืม
ก็คือมองไปตรงนี้ มองใจที่มันวิ่งออกไป แล้วก็ดูที่กายฮะขณะนี้กายอยู่ท่าไหนนั่งอย่างไรลมหายใจเข้าออกก็ดูที่กายและใจของเราครับคือเป็นหลักที่มันไม่ซับซ้อนอะไรฮะในชีวิตประจำวันคือเพียงแค่รู้แค่ดูคือหลักง่ายๆเลยครับผม
ครับ เดี๋ยวจะไปลองทำกับน้องๆเขาดูนะครับว่า ทำแล้วได้ผลอะไรบ้าง ในแง่หนึ่งเป็นการลดอัตราของตัวผมเองด้วยเพราะว่า ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ให้เด็กอายุน้อยกว่าครึ่งหนึ่งมาสอนเราก็คงรู้สึกอะไร
ลืมตรงที่เราไปสัมผัสนิ้วตรงนี้อยู่ครับ
ก็ต้องกลับมาสู่นิ้ว
โดยใช้นิ้วสัมผัสกันไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็ดูที่ความรู้สึกของเรา
คุยแล้วรู้สึกได้เพราะว่าน้องเขารู้เรื่องมากกว่าผมเยอะฮะก็ดีครับให้เด็กสอนจะได้เลิกหลงตัวเองกันบ้างว่าฉันรู้เยอะกว่าฉันเก่งกว่านะฮะ
ครับ
บางคนก็ถือ
ว่ากันว่านะครับน้องโต้งเนี่ย
คล้ายๆกันคือ concept หลักอยู่ที่การรู้สึกตัว
ภาวนาเก่งมาก
พอถ้าเราไม่รู้สึกตัวเราก็จะลืมสิ่งที่เราทำอยู่ตรงนี้ไป
จนบางครั้งเนี่ย สามารถสำรวจ จนเห็นได้ว่ากายไม่ใช่ของเรา
ผมก็ไม่ภาวนาเก่งขนาดนั้นหรอกครับก็คือก็ภาวนาอยู่ขั้นเบื้องต้นแล้วกันเนาะก็แต่ก็คือว่าการภาวนาของผมก็คือก็ดูไปเรื่อยครับก็ดูที่กายและใจ ก็เห็นใจที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของใจฮะที่มันบังคับไม่ได้แล้วคราวนี้ช่วง3เดือนเนี้ยครับ3เดือนนี้ผมก็ดูไปเรื่อยคราวนี้ ตัวรู้เนี่ยมันก็จะตัดไปดูที่กาย
ครับ
ก็เห็นกายที่มันแวบเดียวครับความรู้สึกที่มันแวบเดียวคือมันไม่ใช่ถาวรฮะเห็นกายที่มันเหมือนกับคนอื่นนะเห็นกายที่มันเหมือนกับหุ่นยนต์ที่มันเดินอยู่อย่างเงี้ยครับเหมือนกับยังไงอะ
ครับ
คนอื่นที่มันเดินไปแบบเนี้ย
อืม
ครับแต่เป็นความรู้สึกที่แวบเดียวเพราะว่าเรายังภาวนาแบบ ยังไม่เก่งมาก
แต่นี่ใครเนี่ยมาเดินเดินอยู่แถวนี้ใช่ไหมจริงๆเห็นอ้าวเรานี่หว่า
ใช่ครับ ครับแล้วจิตมันก็เริ่มเกิดกลัวที่จะกลัวว่าจะไงครับยอมรับมันไม่ได้คือมันก็เริ่มเห็นว่ากายที่เราเดินอยู่เนี่ย
เออ
เป็นอะไรสักอย่างแต่เป็นความรู้สึกที่แวบเดียวประมาณนี้ครับก็จะภาวนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ